นี่จ้ะ เมื่อมองทาง ลัดทางพ่อเพิ่น ตะลิโตนตะลิโตนมา มาฮักหยังกะดอกกะเดี้ยแท้ เออเนี่ย โคล่าก็จะอยู่จั่งซี้จ้ะ นี่ มองลัดทาง เป็นตาเลี้ยงจ้ะ ถึงเขาจะเป็นหมา เออหมาเนาะภาษาบ้านเราเป็นสุนัข เขาก็มีเขาฮักค่ะ ฮักอีหลีอีหลอเลยนี่ฮักหลาย โอ้ท่าเหม่อมองลัดทางท่ารถ นี่บ่ทันเข้าบ้านจักเที่ยปกติ เขาสิเข้าบ้านแล้วจ้ะ ถ้าตาทองอยู่ จะเข้าไปนำกันนั่นล่ะ เออท่า ดูสายตาเขาดูค่ะ สายตา ท่าพ่อติโคล่าเออท่าตา